ดแล้ว เกิดมันหลายขวนบ่ขวนคนนี่
แม่น
ที่เป็นจั่งสั้นก็ได้
เอาเล่าออกแล้วดิเนาะ ออกตัวใดนอนเล่า
ออกไป ฮอดสองทุ่มครึ่งแล้วบ่
ออกไปเหรอสองทุ่มแล้วบ่
บ่
ฮอดไปปู
โอ้โห สองทุ่มกว่าแล้วล่ะสองทุ่มสิบ ทุ่มยี่สิบ
บ่ทันเครื่อง โอ้งวดวังพานเนาะปูเนาะ
โอ้ยไปได้อยู่พุ่นนะศูนย์ห้าสามโอ้สามห้าศูนย์กลับมากับศูนย์ห้าสามต้น อันนั้นต้นคอยไง
ครับ
ได้ศักดิ์สยามมาเป็นเซี่ยวกับโอ้ย
อืม
อืม เอา
คักอยู่
ปูให้สวัสดีก่อนนะปู
อ่า
เอาสวัสดีครับปูครับ
สวัสดีค่
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ ปู
เอฟซี
ครับ
ไร่
ทุกคนเด้อไป
เอาอันนี้คือบ่
ครับ
ขึ้นบ่โซ่
ทุก พ่อทุกแม่ละเริ่ม
ครับ
จ้า
จำชื่อบ่ได้
สวัสดีปู่สวัสด
จ้าสีวัสดี
ครับ
อ่า
มื้อนี้เป็นคืนวันพาดีปู
ค่ะ
อืม
กะว่าจังใดก็มาเดี๋ยวนี้อยู่วัดป่าโน่นหินแดง มีอาจารย์สมหวังร่างปูแปดศอกกับปูไล่เนาะ
ครับเคยมานอนอยู่
ครับ
ก็ฝันว่า คืนแรกฝันว่า ผู้เฒ่าตีเขาผู้เฒ่าผู้ยิ่ง ตีศูนย์นะ ผู้เฒ่าประมาณแปดสิบเก้าสิบศูนย์หลาย
ครับ
ตีอันนี่ไม่ตีเนี่ย ตึมตึมตึมจิ้งไปเลยมันศูนย์ว่าเขารักเขาเราจิ้งลงกลุ่มเขา
ครับ ครับ
มันก็รักงางเขากูนี่ว่าสั่น
ในฝัน
กูมาศูนย์ซะว่าสั่นเราว่า
ครับ
ครับ
มันว่ามันศูนย์หลาย ผู้เอาผัดหูจักตัวผู้โตบักมันเอา ผู้ยิ่งเอาเข้าศูนย์เมื่อรุ่นมากสิมาแต่งงานน้ำอีกได้บัดนี้ผู้เข้าละ
ครับ
โอ้แจงในย้ายสนับ ผันต่อต่อกันแจงยังไง ลูกเต้ากับมาเบิดแล้วเด้น้องนุ่งกับมาเบิดแล้วแล้วว่า เอาเจ้าไปใช่เอาเลยเก้าสิบกว่าหรอเขาจะเอาได้บ่คน
ครับ
ครับ
อื
เออ
ม
เก้าสิบกว่าปีอยากอายคนตัวย่างไปใส่สนอก เพราะว่า เก้าเท่าไหร่ล่ะ กลัวว่าซั่นเก้ากลัวก็บอกเท่านั้นเลยเลยจะจับ
เก้าครัว
อืมเก้า
จักสิกลัว
อืม
กว่า
เท่าไหร่เก้ากลัว
เก่ากลัวเลยเสด็จเลย
จะเดินเลยเจ้าบัดนี้
ครับ
ก็เลยตีเก้าศูนย์นั่นแหละง่ายๆเลย
เก้า
เพราะ
อืม
กว่าเก้ากว่าเก้าศูนย์เนาะ
ว่าเราศูนย์เด้ กิ่งลงพวกเขาเราศูนย์หลายตีเก้าศูนย์
ครับ ครับ
อ่าเมื่อรุ่นมาอีกก็มาฝันว่า เมื่อคืนเนี่ยเอาเมื่อคืนจะจ่อรถ มาครับไม่ออกไปหน้า ไปหน้าอยู่นี่แล้วคอยไป เบิ่งป่าหมองนี่กันว่าสั้นไม่ได้ปลาขาว ปลาขาวแล้วบ่อิ่มหน้าซ้ำนี่ มันบ่พออิ่มหรอก พิสดารได้บัดนี้พิสดารในฟังบัด ผู้ปูย่างเขาได้ ตีน้อยยังไงหูปูย่างเขาไปเลยในหูปู
หืม
ห่วย
โอ
ย่างเข้าไป้ในหูปู
คือว่าแปลกแต่ปูบาดนะ
แต่ว่ามันมันย่างเขาหลมคน
หู
บุย
ไปกัน
บักใหญ่ตัวนี้
เอาเอาเลยบัดนี้เกือบเกือบ มือสองข้างกำปูก็สิไงไงก็พอมือโยกำมาพร้อมกัน
ครับ
ย่างออกมาบ่กูจะไปต้มด้วยกับป่ามันว่าปิดป่ากับปูต้มด้วยกัน ออกมาก็ตีง่ายหรอกศูนย์แปดสามศูนย์แปดสองตีง่าย
ครับ ตีเลย
ตีเลยบ่
ตีเลยมันเคยตีอย่างสั้นเลย
ศูนย์แปดสอง
อืมเคยฝันแบบนั้นอยู่แม่นบ่ปู
เออศูนย์แปดสองเท่านั้น นี่ละ กับเก้าศูนย์
ศูนย์แปดสองกับเก้าศูนย์
ศูนย์แปดสองกับเก้าศูนย์
อ่า อันอันผู้ยิ่งมากมากกัน มันก็ว่ามากหลาย ก็เลยว่ามันเว้ามันเว้าขึ้นมาเนาะ บ่ได้ตียากกันมันว่าหาซีเท่านั้น
ครับ
อืม
ละ
อืม
นี่เท่านี้เลขกูไล่งอนนี่เลขสามโต
ศูนย์เก้าสองกับเก้าศูนย์กับห้าสี่
อืม
เท่านั้น
เท่านี้
อ่า การคันสิตีเป็นเลขเป็นลูกสาวฝันพ่อเจ้าถือเราเลขมันเศร้านี่เด้นี่อีแก้วนี่ในใกล้นะ
ครับ
เจ้าจับงูไงทอนี่จับขืนคนเบิ้งเจ้าว่าสันยกขึ้นนี่มันเสียบให้ซ้ำเพีย
ครับ
อืม
เอาไอ้ตีไปเจ็ดสองอันพอบ่ได้ฝันแล้วบ่เว้าไปมันแจ้ให้ฟังเจ้าจับงูไงอ้างหมูเพียบักไงว่าสันสองมือเลยว่าสัน
ครับ
มันก็ง่ายๆกันละแปดสองเจ็ดสองกันละเอาเอาเจ็ดสองใส่น้ำใส่สังหารเป็น
ค่ะอันนี้เป็นความฝันของลูกสาว
ครับ
เออเขาเจ้าจับงูไงยกคนเบิ้งเจ้าว่าสันเจ้าว่าย่านว่าสัน
โอ
อื้ ม
ไงสำคัญแข้งเนี่ยมันว่า
ค่ะ
ครับ
ครับ
ลูกสาวว่า
ลูกสาวฝัน
ลูกสาว
เออเฮี้ยนใกล้ๆกันเออมันแจ้พังมันเศร้า
เกี่ยวพ่อ
ฝันว่าพ่อ
ย่างไป
จ้ะ
จับงูใหญ่
เออไงก็ไงหลีเดียวสัน เมื่อเมื่อเบี่ยงละโตสองโตยกเกินคนเบิ้ง เบิ้งตัว
อืม
เราคือบ่ย่านวะเฮ้ยเราบ่ย่านจะเชื่อหรอกงูว่าสันเนี่ย
ก็เลยตีเป็นเลขตัวใดก่อนล่ะปู่
เจ็ดสอง
เจ็ดสองตัวเดียวนี่บ่
อ่าอ่าตัวเดียว
สอง
เจ็ดสอง
เออ
ตีเป็นเจ็ดสอง
งูเป็นเจ็ด
ครับ
อันฝันเขาหูปูนั่นมันย่างเขาได้มันพิสดาร
ค่ะ
พิสดารตัวหูปูขันย่างเขาได้มันอยู่ซ้ำคุ้ยนี่บ่แต่แต่ว่า
ฝันแปลกเนาะปูเนาะ
อืม
โจกขึ้นมาผัด นะรับไงก็ฝ่ามืออยู่แต่ละโตกำขึ้นมากับบ่กัดบางอย่างเลย โอ้พอดีไปต้มใส่ปลาโอ้แต่ปูตัวนึงอะพอแห้งแล้วตัวเดียวกัน
ครับ อ
มาแล้วไม่ออกย่างออกมาบัดนี้ก่อนที่เสด็จเอาเจ้าไปย่างสิต้มปลาอยู่บ่ถามเขาเลยบัดนี้
ืม ครับ
เปิดไปเลยผีเนาะ
ครับ
อืม
ไปอัดลาดโลกก็ได้เท่านี้ละงวดนี้เท่านี้ละ
ครับ
ปูไล่สรุปแล้ว นี่เลข จักโตก็ละเฮ้อเลขปู
เจ็ด
ตัวใดก็ล่ะปู
ห้าสี่
ห้าสี่
เจ็ดสองแปดสอง
เดี๋ยวปูเดี๋ยว
เก้าศูนย์มีเลขสี่โต
ฝัน
ห้าสี่เจ็ดสองแปดสองเก้าศูนย์
ฝันจักช็อตนี่ปู ฝันอยู่จักช็อตก็ปู
บุกพันอยู่สามขึ้น
สามคืน
เออมันได้อย่างนั้น
เอามาร่วมใจกันเลย
เออ วันนั้นผู้เฒ่าจริงของลุ่มเขาอ่อนขึ้นเดียวกันเนี่ยมันที่มันอยากแต่งงานเท่าล่ะ
ครับ
เราจริงลงแบบว่าบ่เจ็บบ่ปวดไหม ตีร่างกายจริงก็ไม่ตีเขาเรามาว่างเลยเราสูญหลายว่าเขามารักเขาเรา ป๊าดตึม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 ลงมากูมาศูนย์แท้คนมาละเข่าเขาอายุเท่าไรบัดเก้าสิบกว่าเอาเลยเอาจับจับว่าศูนย์นี่เป็นเก้าศูนย์โหลดง่ายๆ
ครับ ครับ
ศูนย์เก้า
เก้าศูนย์
มีตัวใดแน่ก็ปูห้าสี่เจ็ดสองอย่างแน่ก็
แปดศูนย์แปดสองเลขสามตัวนี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองเลขสาม
อืม
อ่า
ตัว
ครับ
แปดสอง
ศูนย์แปดสองเลขสามตัว
ห้า เจ็ดสองแปดสอง เก้าศูนย์ห้าสี่มีเลขสี่ตัว
แปดสอง เจ็ดสองเก้าศูนย์
อ่าห้าสี่เท่านั้นมีเลขสี่ตัวออกมา
ครับ
เจ็ดสอง
เก้าศูนย์
นะ
ห้าสี่
อ่าครับ โอ้นางยังสูงสันหลังมันลมแห้งเด้แต่มันก็ลมแห้ง
อืม
กินดูให้กินเหล้าใส่น้ำตาลนะขวดน้อยนึงก็นอนมิดจัดเลย
อืม
ใช้ตัวใดแน่ก็
ไปฉีดยาเด้อสันลูกบอกว่าฉีด
เด้ แม่นบ่ปูให้ปูตรวจให้ก่อน
ศูนย์แปดสองเออเจ็ดสองเก้าศูนย์ห้าสี่มีเลขอยู่หนึ่งสองสามสี่
เอายกให้พี่น้องเบิ้งในปูบานนี่
หนึ่งสองสามสี่อันนี้เป็นเลขสามตัวตัวเดียวกันเนาะนี่ละพ่อ
ค่ะ
ครับ
แม่พี่น้องก็ได้ มีเลขสี่ตัวเลขบัวไล่เท่านี้ละ
สี่
เห็นบ่ล่ะเนาะบาดนี้เนาะ
เอา สรุปแล้วพี่น้องนี่เลขปูไล่เอายกอยู่สังสารละปูเดี๋ยวสิซูมกล้องเอาดอก
นี่ละ
นี่คือเลขปูไล่สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลฝันมาเราฝันมาจน ครบ ตัวเลขอยู่ในนี่หมดได้พี่น้องมักตัวใดหลายก็มูปู
อ้าวตามความมากนี่ว่ามันสิเป็นปูพุ่นแล้วมันพิสดารไหม
ปูคือแปดหยัง
แปดสองศูนย์
แปดสอง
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 หู ห้องยางเขาไปได้น้องหูปูมันก็พิสดารเรียกว่าปีตีว่าเพชรพิสดาร
ค่ะ ปู
ครับ
นี่ละแปดสอง
เอา บ่มี ฝ่ายปากกาสิให้ปูวงกลมให้
นี่ละเพราะว่า นี่นี่นี่มันมันเป็นพิสดารว่ามันมันแปลกด้วยนี่
ค่ะ
นี่ละอ๋อ
โชว์ปูโชว์โชว์ไหม
นี่ละ
เออนั่นสามตัว
น
บ่เคยมีดอกปูหูย่างเขาได้
ี่พี่น้องบ้าน ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าแปลกก็โม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองนี่ละ
ครับ
ศูนย์แปด
วงกลมให้ศูนย์แปดสองเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
ตรวจสอบมากๆ
ว่าไปหลายมันมันหลายเลย
ครับ
มันมันพิสดารก็โมครับ
สรุปทั้งหมดทั้งมวลเลขปูไล่อยู่ในนี่หมดได้พี่น้องนี่
อ่า ผู้เฒ่ากะกิ่งลงกลุ่มเขาศูนย์ศูนย์กับตีย่างย่างเก้าศูนย์กันตัว
ครับ
เก้าศูนย์หลายได้จะมาแต่งงานแล้วมาเอาแล้วเก้าสิบกว่าปีไปใช้อายคนสนับ
บอกแล้ว โอ้ขออนุญาตหมุนมาทางนี้จักหน่อยเด้อบาดนี้
อ่า
ครับหมุนมาตรงๆทางนี้นะตอนหน้ากล้องนี่ครับ
อ่า
โอ้ยวานบ่ได้เอาผ้าห่อศพเพิ่นมาติ
โอ้
แน่ คือเว้าดังแท้เนาะบ้านนี้
ตัวเน้นตัวนักศูนย์แปดสองบ่ปู
มื้อนี้วันพระนี่
ครับครับตอนนี้นะครับ
ขังตัว
เน็ตเดียวนะครับ
ครับแต่ว่าก็เฮ็ดเป็นจักหกประตูนะ
ครับ
อืม
ศูนย์แปดสองเนี่ย
เฮ็ดหกประตูเด้อพี่น้องศูนย์แปด
เออคิด
ศูนย์แปด
สอง
เอา
สองนี่ปูไล่แล้วมักหลาย
ศูนย์แปดสอง
อ่า
หกประตูไปเลย
มันมันพิสดาร
มันฝันแปลกฝันพิสดาร
อ่าหูปูย่างเขาได้มันก็บ่มีแบบมัน
บ่เคยมีเดิเนาะปู่
บ่แล้วย่างย้อยๆก็ไปเอ้าหูอยู่นี่มันไง โจกเข้าไปบ่คิดว่าสิมีปูเลยนอนงงๆโจกไปทางนี้บ่เห็นปูเลยโจกไปเศร้าๆได้คือเรา
อืม
อ๋อ
จ้ะ
ไงปานนี้ตัวนี้ซ้ำกระดาษถือน่ะปู
ค่ะ
โอ
ไงซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
้ จกเข้าไปก็ได้อีหลี
อืม
ได้ทั้งสองตัวโอ้ยิ้มแล้ววันนี้วันซั่น
เนาะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะปู
เอา
ขอบคุณครับ
ครับ ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะปู่
เอา
เอาต่อไปกับเป็นอาจารย์